สวัสดีครับ วันนี้เรามาถ่าย ขอบอ่างซากนอกนะครับ พอดีขับรถมาเล่นๆไม่มีอะไรทำก็เลยขับรถมาถ่ายบรรยากาศถนนสวยๆให้ดูนะครับ ช่วงเย็นๆเหมาะกับการมานั่งถ่ายรูปนะครับวิวสวยมากนะครับ ตรงนี้ เป็นสันเขื่อนอ่างซากนอกนะครับ เห็นมันเหมาะกับการถ่ายรูปมากๆครับ ก็เลยมาถ่ายให้ดูนิดนึงครับ เพราะว่าตรงนี้สามารถมาตกปลาได้นะครับช่วงเย็นๆมีเอารถลงไปจอดนั่งเล่นๆย่างหมูกินได้นะครับ ในก็แนวสันเขื่อนนี่ครับโหถ่ายรูปสวยมากครับวิวมันสวยมากครับ ก็เลยถ่ายให้ดูนิดนึงครับ ช่วงเย็นๆนะครับรถไม่ค่อยมีนะครับรถน้อยมากครับเพราะว่ามันเป็นทางลัดไปทาง สร้างนงสร้างทองเลยช่วงนอกครับ ก็ ไม่ค่อย รถไม่ค่อยสัญจรครับรถน้อยมากครับ นี่ครับ ข้างล่างก็มีบรรยากาศคนตกปลานะครับเดี๋ยวผมจอดหานั้นถ่ายดูครับ ถ่ายได้สบายครับรถน้อยมากครับ เนี่ยผมก็จอดมาเลยขับมาจอดมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศข้างล่างให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง นี่ครับบรรยากาศ มีคนนั่งตกปลาอยู่ตรงนู้นนะครับเยอะ ช่วงนี้น้ำก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ แล้วก็สวยวิวสวยมากครับวันนี้ท้องฟ้าสวยมากเลย นี่ครับมีคนนั่งตกปลามีเอารถลงไปข้างล่างได้อยู่นะครับ พอดี ผมก็ไม่ได้ตั้งใจมาถ่ายครับพอดีขับรถมาแถวนี้ก็เลย ลองถ่ายให้ดูครับตอนแรกว่าจะมาช่วงเย็นๆตอนนี้กลางวันแดดร้อนเป็นเปรี้ยงเลยนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายสุดตรงถนนสวยๆนี่ก็ จะถ่ายกลับมาดูนะครับ อันนี้ขาออกไปทาง โรงเรียนซากนอกนะครับออกไปทางห้วยยงห้วยใหญ่นะครับ นี่ครับตรงข้างหน้านี้เอารถลงไปได้นะครับ นั่งตกปลากันอยู่แถวนี้ เอารถมาจอดกลางเต็นท์นั่งเลี่ยนๆได้นะครับตรงนี้สบายๆ อ่างเก็บน้ำซากนอกครับช่วงนี้น้ำค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ
เขาตกปลาเยอะอยู่
ก็ว่างๆวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีคนเยอะหน่อยนะครับมันธรรมดาก็ไม่ค่อยมีคนเท่าใดครับ แต่ถนนตรงนี้มายืนถ่ายรูปสวยมากเลยนะครับ สวยมากๆครับ
เขางมหอยว่ามันลงไปในบ่ออ่างน้ำ
สวยครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะสุด เดี๋ยวผมจะกลับรถ กลับไปแล้วครับพอดีผ่านมาแถวนี้ก็เลยลองมาถ่ายดูนิดหน่อยครับ บรรยากาศสวยมากวิวสวยครับวันนี้ท้องฟ้าสวยด้วยก้อนเมฆก้อนอะไรสวยมากเลย ขอกลับรถประมาณนี้นะครับมันก็ไปได้อีกอยู่นะครับ
เขามันนั่งเล่นร่มไม้
เดี๋ยวว่างๆเผื่อช่วงเย็นๆแล้วนั้นได้มาเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูนะครับ เอารถลงตรงนี้ได้นะครับ ผมไม่ได้ลงไป รถไม่เยอะครับ นี่ครับไม่มีรถเลย ช่วงเย็นๆก็จะมีปั่นจักรยานได้สบายๆครับชิลๆเย็นบรรยากาศดีมากเลยนะครับ ช่วงเย็นๆโหปั่นจักรยานลมดีมากเลยครับ นี่ครับข้างล่างนี้มานั่งตามร่มมงร่มไม้ข้างล่างนะ นี่ครับนั่งตามร่มมงร่มไม้ข้างล่างนะเห็นพี่เขานั่งอยู่ตามต้นไม้นะครับ รอบๆนะครับ สวยมาก ผมขับรถเลาะๆมาก็ยังไม่มีรถเยอะเลยนะครับ นี่ครับไม่ค่อยมีรถนะครับ ไม่ค่อยมีรถวิ่งเท่าไหร่เลยครับบรรยากาศสวย ถ่ายออกไปทางนี้ก็จะเห็นสนามกีฬาสวยๆนะครับ ตรงนี้เหมาะกับการถ่ายรูปมากๆนะครับถ่ายรูปสวยมาก รับรองสวยมากครับ บ้านแล้วก็เก็บสักรูปหนึ่งครับ โทรศัพท์เก็บรูปสักรูปหนึ่ง ไม่มีรถครับจอดถ่ายได้สบาย ล้างกระจกรถซะหน่อยครับ กระจกไม่ค่อยใส เนี่ยสวยครับสวย สวยจริงๆครับรถไม่มีไม่ต้องห่วงสบายสบาย ท้องฟ้าสวยมากเลยครับวันนี้ มองเห็นสนามกีฬาอันนี้ ถ่ายคนละข้างนะครับ เดี๋ยวจะขับกลับไปสุดถนนนี้นะครับ เนี่ยครับลองดูครับซาช่วงเย็นๆพระอาทิตย์กำลังตกหลังภูเขาตรงสนามกีฬาโหถ่ายรูปสวยมากเลยครับตรงนี้ รับรอง เดี๋ยวผมถ่ายตรงนี้ครับวิวสวย ถ่ายดูพี่ๆก็หาปลาครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็มีพี่ๆเขาตกปลาอย่างเห็นไหมครับ ปลาหาอะไรบ้างผมก็ไม่รู้นะครับยังไม่เคยมาสักทีน่าจะมี หาหอยด้วยแหละครับ นั่งตกปลาสบายครับคนไม่เยอะครับ วันธรรมดาคนไม่เยอะครับ ปลานงปลานิลก็เห็นเขาว่าเยอะอยู่นะครับ ปลานี้ครับ เดี๋ยวผมถ่ายออกไปสุดถนนนี้ให้ดูครับ มาขากลับกับขามาแบบไหนสวย เพื่อนๆก็ลองดูดูนะครับ ตั้งกล้องแป๊บนึง โอเค ครับ สวยๆครับดูครับวิวสวยไหมท้องฟ้าสวยมากเลยครับวันนี้ ทำเป็นเล่นไปนะครับ มายืนถ่ายรูปช่วงเย็นๆทางนี้ครับถ้าพระอาทิตย์ตกทางหลังภูเขานี่จะสวยมากเลยนะครับ เสียดายไม่ได้มาถ่ายให้ดู เดี๋ยวบ้างๆถ้า ไม่ขี้เกียจจะมาถ่ายให้ครับ โหมันจะวิวสวยมากเลยนะครับตรงนี้มันเป็นเสือสารเขื่อนแล้วก็ สองข้างทางมันเรียบๆแล้วก็ไม่มีรถครับมายืนถ่ายรูปแบบสวยๆได้เลยอ่ะ เนี่ยขนาดผมขับมาตั้งนานยังไม่เห็นมีรถอะไรผ่านมาเลยครับ สวยจริงๆเนี่ยครับตรงนี้โอ้โหยืนกลางถนนถ่ายรูปสุดยอดเลยนะครับ เอารถสวยๆมาจอดถ่ายรูปก็ได้นะครับตรงนี้ เพราะว่า
เด็กชนนอก
รถไม่ค่อยมีผ่านเท่าไหร่นะครับรถผ่านน้อยครับ เดี๋ยวรถมาจอดสวยๆถ่ายรูปได้เลยนะครับสวยมาก อยู่ดีอยู่เนือนแล้วก็สองข้างทางเป็นหญ้าแบบสวยๆครับ สวยจริงๆยิ่งต้นนี้ช่วงนี้หน้าฝนต้นหญ้าได้น้ำสักหน่อยหนึ่งโหเขียวขึ้นมาหน่อยสวยมากเลย สองข้างทางหญ้าแบบสวย เหมือนคนจัดไว้เลยครับธรรมชาติสวยงามมาก ก็ประมาณนี้นะครับผมออกมาจะสุดแล้วครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับไปแล้วครับวันนี้พัทยานะครับอยู่ใกล้ๆครับ เลยสนามกีฬามานิดเดียวอ่างซากนอกครับ ทางที่จะเลาะขอบอ่างมา ถ้ามาทางชัยพฤกษ์2ก็ อยู่ขอบอ่าง ไม่ไกลหรอกครับเดี๋ยวผมถ่ายไปออกทางออกเลยก็ได้ครับจะได้รู้ว่าเข้ามาตรงไหนบอกไม่ถูกเหมือนกันครับเพราะว่ามันไม่มีซอย เดี๋ยวรู้ว่าการทางเข้านะครับ ตรงมันจะมีตรงต้นไม้ตรงนี้เป็นที่ดินลูกรังนิดนึงนะครับ แต่ทางเข้าข้างหน้าไม่รู้ว่าเป็นซอยอะไรผมก็ไม่แน่ใจครับ เรารู้แล้วกันครับ ว่าทางเข้ามันตรงที่เข้ามาครับ ตรงที่จะเป็นดินลูกรังนิดนึงนะครับ
นอนสบายเลย
เย็นนะครับบรรยากาศเย็นดีครับตรงนี้ นี่ครับทางเข้า มาทางทุ่งกลมตันหมันได้ครับ มาทางทุ่งกลมตันหมันก็จะเลี้ยวตรงตลาดทุ่งกลมตันหมันออกมาทางนี้ ก็จะมีซอยอยู่ตรงข้างที่ โอ้ยกล้องล้ม กล้องล้มโทษทีครับ ปล่อย กล้องล้มครับขอโทษครับอาจจะบูบาบนิดนึงครับ เพราะว่าคลิปถ่ายแบบไม่ค่อยตัดต่อครับเน้นธรรมชาติ ซอยนี้จะอยู่ข้างที่เขาเป็นที่เขามาแข่งเรือกันนะครับที่เขามาซ้อมไอ้เรียนเรือสเก็ตไอ้สเก็ตกันนะเรือตรงนี้ครับใกล้ๆนี่แหละ อยู่ติดอยู่ข้างๆเลยครับซอยเนี้ย ถ้าเรามาทางชัยพฤกษ์2ก็ เลี้ยวมาที่แต่มาช้างนอกนี่นะครับ เลี้ยวมาตรงจะมาช้างนอกเนี่ยก็ จะมีซอยอยู่ข้างนะครับเห็นไหมครับเพื่อน
เลี้ยวซ้าย
ๆเดี๋ยวซ้ายมาทางถ้ามาทางทุ่งโอมน้ำมันก็มาได้เหมือนกันนะครับอยู่ติดกับร้าน เดี๋ยวผมอ่านป้ายแป๊บหนึ่ง อยู่ค่ะซอยก็อยู่ข้าง ร้านอาหาร อะไรนี่แหละครับเดี๋ยวแป๊บผมอ่านป้ายนิดนึง นี่ครับซอยตรงเนี้ยถ้าใครผ่านมาตรงนี้น่าจะจำได้นะครับ อยู่ติดกับร้านเจริญกินนะครับ ข้างๆไอ้ ข้างๆที่เขาเด่นเจ็ตสกีตรงนี้นะครับเนี่ยครับตรงนี้เลยครับ วันนี้ครับใครมาก็น่าจะถูกครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ ชอบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับไปแล้วครับ